สวัสดีค่ะ มาทราบผลฟุตบอลเมื่อคืนกันนะคะ ประจำเช้าที่ 25 มิถุนายน 2568 พร้อมตารางคะแนนและโปรแกรมการแข่งขัน เริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก เรื่องที่คู่แรก โอ๊คแลนด์จากนิวซีแลนด์ เสมอโบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินาไป 1-1 เบนฟิก้าจากโปรตุเกสเฉือนชนะบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีไป 1-0 เอสปรองจากตุนิเซียแพ้ให้กับเชลซีจากอังกฤษไป 0-3 ลอสแองเจลิส FC จากสหรัฐเสมอฟลาเมงโกจากบราซิล 1-1 ตารางคะแนนของกลุ่ม C เบนฟิก้าจากโปรตุเกสแข่ง 3 มี 7 แต้ม บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีแข่ง 3 มี 6 แต้ม ผ่านเข้ารอบเรียบร้อย โบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินาแข่ง 3 มี 2 แต้ม ออกแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์แข่ง 3 มี 1 แต้ม กลุ่ม D ฟลาเมงโกจากบราซิลแข่ง 3 มี 7 แต้ม ผ่านเข้ารอบเรียบร้อย เชลซีจากอังกฤษแข่ง 3 มี 6 แต้ม เอสเปรานซ์จากตุนิเซียแข่ง 3 มี 3 แต้ม LAFC จากสหรัฐแข่ง 3 มี 1 แต้ม โปรแกรมการแข่งขันของวันนี้นะคะ เริ่มที่คู่ดอร์ทมุนด์เยอรมนี พบกับอุลซานฮุนไดเกาหลีใต้ มาเมโลดี้ซันดาวส์แอฟริกาใต้ พบกับฟลูมิเนนเซ่บราซิล อุราวะเรดญี่ปุ่น พบกับมอนเตเรจากเม็กซิโก อินเตอร์มิลานจากอิตาลีพบกับริเวอร์เพลตอาร์เจนตินา ในส่วนของรอบ 16 ทีม ตอนนี้ได้ทีมที่เข้ารอบ 16 ทีม ประกบคู่กันดังนี้พาลไมรัสจากบราซิล พบกับโบตาโฟโกจากบราซิล คู่นี้จากบราซิลพบกันเองนะคะ เบนฟิก้าจากโปรตุเกสพบกับเชลซีจากอังกฤษ เปแอสเชจากฝรั่งเศส พบกับอินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐ ฟลาเมงโกจากบราซิล พบกับไบเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี